อ้าวทางตันเหรอ
ที่ไม้แรกแม่งกัดเลย
มดก็กัด
ได้ขึ้นมาตัวแล้วอีกตัวแม่งกัดใหญ่ ตั้งกล้องแม่ง ไม่กัดเลยอันนี้
มดก็ได้ตัวนึงไอ้มดก็กัด ได้
เดี๋ยวลูก
สวยงาม
ขึ้นยังไงอะ เบี้ยถือเบี้ยหน่อย
กัดนี่หายแล้วปับปับ เออออกมาได้ ทันแน่นอน
เชี่ยแม่งฟุตดินเลย ไอโลวะเนี่ย กล้องเห็นปะวะ น่าจะเห็นนะ น่าจะเห็นวะ
น่าโนกัดไอ้ที่ลงน้ำเดี๋ยวไม่เอา
นี่ครับ กบฟินมันมาจากนรก สีม่วงครับ กับปลาช่อนคลอง ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ น่าจะประมาณโลฝ่าๆได้ กัดเต็มๆเลยครับ สุดยอดครับ ฝากผลงานไปด้วยครับกับมันมาจากนรก ต้องลองครับ อย่างฟิน
What, bitch?